สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ ในช่วงเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะ สำหรับชาวราศีกันย์นะคะ วันที่สามารถแบ่งตามศาสตร์ไทยหรือศาสตร์ตะวันตกก็ได้นะ เข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างนะคะ ผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีกันย์ก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรา ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ ก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อันดับแรกก็อยากจะขอพรจากเหล่าเทวดานางฟ้า Archangels ให้กับชาวราศีกันย์หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีกันย์นะ ในช่วงเดือนมกรานะคะ โอ้โห Healthy Lifestyle สัญญาณดีมากนะคะ พรจากเหล่าเทวดานางฟ้าจะทำให้คุณมีชีวิตที่สุขภาพดีมากๆเลยนะคะ มีวิถีชีวิตการดำรงชีวิตที่ สวยงามนะคะ แข็งแรงนะ สุขภาพกายสุขภาพใจดีงามนะคะ สัญญาณออกมาว่าการออกกำลังกาย การนอนพักผ่อน การกินทุกอย่างเลยนะ จะทำให้คุณเนี่ยมีออร่าที่สวยงามและสดใสมากๆ ดีงามมากเลยนะคะ ยิ่งตัวเรามีออร่าที่สวยงามดีงาม ก็จะยิ่งดึงดูดความสำเร็จเข้ามาในชีวิตเราทุกมิตินะคะ ทุกเรื่องเลย หน้าที่การงาน การเงิน ความรัก โอ้โห พลังงานดีงาม ชาวราศีกันย์ ทีนี้เรามาดูกันต่อผู้อ่านขอดูสัญญาณพลังงานภาพรวมของชาวราศีกันย์ หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีกันย์นะคะ ได้สับเลือกไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเปิดพลังงานกันเลยค่ะ สัญญาณเปิดมาแล้วนะคะ มีสัญญาณเด็กถือดาบนะคะ มีสิบดาบ แล้วสัญญาณของอัศวินถือถ้วยนะคะ แปดถ้วยแล้วสเตรง โอ้โห พลังงานของชาวราศีกันย์นะคะ มีสิบดาบนะคะ ไม่มีดาบที่สิบเอ็ดแล้ว แสดงว่าคุณได้ชดใช้วิบากแล้ว และตอนนี้มีสัญญาณที่คุณจะได้เกิดใหม่นะคะ ในชีวิตและความรัก สัญญาณการเกิดใหม่ มีชีวิตใหม่ปรากฏขึ้นมานะ มีสัญญาณของคนที่มุ่งมั่นในการทำอะไรบางอย่าง อาจจะมีการหัวรั้นบ้างนะ มีอาการหัวรั้น เพียงแค่ว่าจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างที่คอยดึงคุณไว้ไม่ให้หัวร้อนมากเกินไปนะคะ สัญญาณนี้นะคะ เป็นสัญญาณของความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะทำอะไรบางอย่าง แล้วชีวิตใหม่ของคุณ การเกิดใหม่ของคุณจะทำให้คุณเนี่ยทำสิ่งนั้นได้สำเร็จนะคะ สัญญาณแปดถ้วยที่ขึ้นมานะคะ มันเหมือนกับมีการเดินออกจากความสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์ที่ต้องอยู่ห่างไกลกันก็เป็นไปได้ ต้องมีใครบางคนเดินทางหรือว่าทำให้ต้องห่างกันนะคะ สัญญาณนี้เหมือนยังติดค้างอยู่ในความรู้สึกของชาวราศีกันย์ ยังไงก็ตามพลังงานบวกที่เกิดขึ้นนั่นก็คือการเกิดใหม่ แสดงว่าชาวราศีกันย์เนี่ยน่าจะเริ่ม move on ไปข้างหน้า สิ่งที่เป็นอดีตก็ทบทวนแล้วพิจารณาแล้วนะคะ ก็ทิ้งไว้ข้างหลังนะคะ แล้วก้าวต่อไปข้างหน้า สัญญาณว่าคุณจะได้พบเจอคนที่เป็นคู่แท้ของคุณนะคะ The Strength คู่แท้รักแท้นะคะ คู่แท้ของคุณเนี่ยจะเป็นคนที่คอยส่งเสริมสนับสนุนกันนะคะ แล้วก็มีความรักที่ผูกพันมากๆ เป็นความรักที่ไร้เงื่อนไขนะ ต้องการให้คนที่รักมีความสุข สัญญาณมีเกณฑ์การเดินทางด้วย เพื่อที่จะไปพบเจอใครบางคนนะคะ ถ้าหากเป็นเรื่องหน้าที่การงานบอกเลยว่าตอนนี้คุณก็มีเกณฑ์การเกิดใหม่เริ่มต้นใหม่ที่ดีงาม คุณน่าจะเริ่มต้นใหม่ด้วยชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก จะมีคนเข้ามาชื่นชมและรักคุณนะคะ สิ่งที่คุณทำนะ เอ่อ เอาชนะใจของคนโดยรอบได้นะคะ ในเรื่องหน้าที่การงานที่จะทำต่อไป ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องความรัก นั่นก็คือการเรียนรู้ชีวิต การทบทวนชีวิตและก้าวต่อจะทำให้คุณได้พบเจอคู่นะคะ เพราะคุณได้ชดใช้วิบากในชีวิตแล้วในเรื่องของความรักนะ สัญญาณลึกซึ้งมากเลยนะคะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูสัญญาณของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนมกรานะคะ มาแล้ว สัญญาณของ โอ้โห ราชาถ้วยนะคะ สัญญาณของหกถ้วย แล้วก็สัญญาณของสี่ดาบ คุณมีแรงดึงดูดความรักนะคะ น่าจะเป็นความรักที่ผูกพันกัน รักที่ผูกพันน่ะ เป็นความรักที่รอคอยกันเพื่อที่จะได้มาลงเอยกันนะคะ สัญญาณของสี่ดาบคือมันมีช่วงเวลาทบทวน ช่วงเวลาพักใจ ช่วงเวลาในการเยียวยาหัวใจของชาวราศีกันย์นะ สัญญาณนี้เนี่ยบางคู่อาจจะยังไม่ได้เจอกันก็ได้นะคะ อาจจะอยู่ในช่วงจังหวะเวลาของการรอคอยก็ได้นะคะ มีความเป็นไปได้ทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะ สัญญาณเก่าก็คืออาจจะเป็นคู่รักที่เคยคบกันมาก่อน หรือเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ แล้วกลับเข้ามาในชีวิตคุณเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ด้านความรักนะ หรือถ้าเป็นคนใหม่ก็อาจจะเป็นคนที่มีช่วงอายุช่วงวัยแตกต่างกันกับคุณก็ได้นะคะ เป็นความรักแบบแฮปปี้สดใสหลั่นล้านะคะ กุ๊กกิ๊กหวานแหววประมาณนั้นเลยนะ เป็นรักที่รอคอยนะคะ เรามาดูสัญญาณคู่ของชาวราศีกันย์หน่อยนะคะ มาแล้ว สัญญาณคู่มี โอ้โห สามไม้เท้า สามเหรียญ แล้วก็แปดดาบ ของคุณมีสี่ดาบ ของเขามีแปดดาบเลยนะ สัญญาณเหมือนคุณทั้งคู่กำลังรอคอยกันน่ะ รอคอยการพบเจอกัน แอบมีความหวั่นใจในการรอคอยนะคะ เขาคนนี้เนี่ยสัญญาณการรอจังหวะเวลา ชัดเจนมากเลย เป็นไปได้ทั้งคนเก่าและใหม่นะคะ สามไม้เท้าเนี่ย ถ้าเป็นคนเก่าคืออาจจะรอคอยรักหวนคืนน่ะ รอคอยที่จะคืนดีกัน เขาอาจจะรอจังหวะเวลาที่คุณจะไปคืนดีกับเขา หรือเขามาคืนดีกับคุณก็ได้นะ กับอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นคนใหม่คืออาจจะอยู่ไกลกันอยู่ ยังไม่ได้เจอกันนะคะ รอคอยการสื่อสารก็ได้ รอคอยการพูดคุยกันนะ สัญญาณของเขาคนนี้จะชอบที่จะใช้เวลาอยู่กับคนรักความรักนะคะ นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดได้คบกันแล้วจริงๆคนคนนี้เขาอยากจะแบบอยู่ใกล้ๆกันน่ะ อยู่ด้วยกันอะไรแบบเนี้ย เรามาขยายสัญญาณคู่ของชาวราศีกันหน่อยนะคะ ขอขยายสัญญาณคู่ของคุณ มาแล้ว โอ้โห สัญญาณเก้าเหรียญ เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ หล่อสวยและรวยมากประมาณนั้นเลยนะคะ การพูดจาการพูดคุยเจรจาของเขาเนี่ย ถ้าเขาทำธุรกิจเนี่ย ก็จะแบบว่าดีมากๆเลยอ่ะ เป็นคนมีวาทศิลป์นะคะ มีแรงดึงดูดด้านการเงินเข้ามาในชีวิตอ่ะ หล่อสวยและรวยมากนะคะ คนนี้มีเสน่ห์นะ โอ้โห หกดาบ มีเกณฑ์การเดินทางหรือว่าการปรับเปลี่ยนชีวิตใหม่ทิศทางใหม่นะคะ สัญญาณคนคนนี้เหมือนอยากเดินทางเพื่อ ไปทำอะไรบางอย่าง แก้ไขอะไรบางอย่างในชีวิตอะ เหมือนเขาอยากจะ ปรับเปลี่ยนชีวิตในทิศทางใหม่นะคะ โอ้โห ห้าไม้เท้า เขาอยากจะพูดคุยเจรจากับคุณ อยากสื่อสารกับคุณนะคะ เหมือนเขาต้องพิสูจน์ตัวเองนะ คนคนนี้ คนคนนี้ถ้าหากว่าได้คุยกับคุณนะ เขาจะต้องพิสูจน์ตัวเองนะคะ ตัวคุณก็มีเสน่ห์ มีสิทธิ์เลือกว่างั้นนะ เขาก็จะต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะเอาชนะหัวใจคุณให้ได้ เหมือนเขาอยากทำอะไรบางอย่างเพื่อให้คุณยอมรับเขานะ โอ้โห The Emperor เขากำลังรอคอยคนที่ใช่คนที่รัก คือชีวิตเขาเนี่ยมั่นคงนะคะ Emperor คือมั่นคงเรื่องของ โอ้โห ฐานะความมั่นคงทุกอย่างแล้วรอคอยแค่รักแท้คู่แท้นะ สัญญาณคนคนนี้เนี่ยเขาอยากจะลงมือทำอะไรบางอย่างที่ชัดเจนนะคะ ในเรื่องความรัก อาจจะมีช่วงอายุช่วงวัยแตกต่างจากคุณก็ได้ หรือว่าเป็นคนต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาหรือต่างวัฒนธรรมก็ได้นะคะ มีความต่างระหว่างคุณสองคนนะ โอ้โห สัญญาณเด็กถือถ้วย คนคนนี้ ถ้าหากเคยมีความรักมาก่อน เขาจะเป็นคนที่แบบคลั่งรักตกหลุมรักแบบอินมากๆอ่ะนะ เกิดจากความผูกพันมากๆ แล้วก็มันจะมีการปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่มั่นคงขึ้นนะ จากตอนแรกอาจจะแบบโอ้โหตกหลุมรักแบบหลงเลยอะไรอย่างเงี้ย เขาจะปรับเปลี่ยนกลายเป็นคนที่มีความมั่นคงในความรัก แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อความรักนะ โอ้โห น่าจะรอจังหวะเวลาการปรับเปลี่ยนนี้นะคะ เพื่อพิสูจน์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้โห สัญญาณห้าถ้วย เขารู้สึกผิดหรือมีเงาในอดีตบางอย่างนะคะ ในเรื่องความรักที่ยังคั่งค้างในหัวใจเขา ดังนั้นความเร็วช้าที่เขาคนนี้นะคะ จะเข้ามาในชีวิตคุณหรือว่าจะทำให้ความรักนี้ประสบความสำเร็จเนี่ยอยู่ที่ inner ของเขาเองอะ ถ้าเกิดเขาหยิบถ้วยความรักที่ยังมีอยู่ความหวังที่ยังมีอยู่เดินก้าวต่อไปนะคะ เขาก็จะสามารถทำให้ความรักเนี่ยสำเร็จได้นะ ความสัมพันธ์ที่ต้องการอะไรเงี้ย ตอนนี้น่าจะมี inner เรื่องของความเสียใจความผิดหวังอะไรในอดีตนะคะ ค้างค้างอยู่ โอ้โห แฮงแมน เขาเลยรอจังหวะเวลานะคะ รอเวลาการตื่นรู้เข้าใจชีวิตนะ เมื่อเขาตื่นรู้และเข้าใจชีวิต เขาจะลงมือทำอะไรบางอย่าง เขาจะลุกขึ้นมาทำอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นในเรื่องความรักนะคะ เหมือนรีรออยู่อะ รีรอนะ รู้แล้วแหละว่าจะต้องทำอะไร เพียงแค่กำลังรวบรวมพลังใจนะ ที่จะก้าวข้ามความรู้สึกอะไรที่มันยังแบบปิดกั้นบล็อกตัวเองข้างในอยู่นะ เมื่อไหร่จะฮึดขึ้นมาอะไรเงี้ยนะ โอ้โห สัญญาณสองถ้วย เขารู้ถึงความรู้สึกที่ผูกพันกับคุณเนี่ย ชาวราศีกันย์ คนคนนี้เนี่ยสัญญาณโซเมทขึ้นมาเลยนะคะ คู่แท้ของคุณเนี่ยเขามีจิตวิญญาณที่ผูกพันกับคุณ โอ้โห สิบถ้วย คนคนนี้เขาอยากจะสร้างครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรักนะคะ พ่อแม่ลูก อยากอยู่กันเป็นครอบครัว อยากสร้างครอบครัวนะคะ โอ้โห สัญญาณ The Devil เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ มัดใจคุณนะ ชาวราศีกันย์ คนคนนี้เขายื่นมือและขอโอกาสมาหาคุณเนี่ย ทำไมผู้อ่านรู้สึกถึงพลังงานทั้งเก่าและใหม่เลยนะคะ ผสมกันมาเนาะ พลังงานเก่าก็เด่นมากๆ อะไรก็ตามที่คนคนนี้เขาเคยทำแล้วรู้สึกผิดในอดีต เขาอยากขอโอกาสจากคุณนะคะ ถ้าหากเป็นคนเก่าคนที่เคยมีประเด็นนะ ถ้าเป็นคนใหม่หมายความว่าเขาอยากจะได้โอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ยังไงก็ตามในการเริ่มต้นใหม่เนี่ย เขาก็จะต้องเคลียร์ความรู้สึกในอดีตที่ยึดเขาไว้ก่อน ดังนั้นสภาวะของเขาเนี่ยเขายังเจอความท้าทายที่รอจังหวะเวลาการตื่นรู้อยู่นะคะ เขารู้แล้วล่ะว่าเขาอยากจะลงหลักปักฐาน อยากจะสร้างครอบครัวแล้วก็รักคุณมากๆ เขาอยากจะอยู่กับคุณเนี่ยเพียงแค่รอจังหวะเวลาให้ฐานจิตฐานบุญบารมีเขาปรับเลื่อนระดับอะ ผู้อ่านรู้สึกว่าคนคนนี้ต้องอาศัยการตื่นรู้ในชีวิตนะ เมื่อรู้แล้วถึงจะลงมือทำ ต้องมีแรงบันดาลใจแรงฮึดอะไรแบบนั้นอะนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อ ผู้อ่านขอดูสัญญาณสถานการณ์ของความสัมพันธ์นะคะ ชาวราศีกันย์และความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างช่วงมกรามาแล้ว โอ้โห เก้าดาบ ฮาเวด แล้วก็สี่ไม้เท้า ว้าวเลยนะคะ อะไรที่ เป็นวิบากในชีวิตอะไรที่กลุ้มใจไม่สบายใจทำให้นอนไม่หลับเนี่ย มีเกณฑ์สัญญาณว่าคุณจะชดใช้วิบากนั้นแล้วนะคะ ทุกอย่างในชีวิตนะ แล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่ ความสัมพันธ์นี้จะเกิดใหม่นะคะ มีเกณฑ์การแต่งงาน การได้ใช้เวลาหวานด้วยกัน การใช้ชีวิตคู่ชีวิตรักด้วยกันเนี่ย โอ้โห พลังงานดีมาก การเกิดใหม่ปรากฏขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ พลังงานสอดคล้องกับตัวคุณนะคะ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์การเกิดใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่เนาะ ดังนั้นอันนี้คือพลังของความรักที่จะเจริญเติบโตสวยงามเช่นเดียวกันนะคะ มีแรงดึงดูดรักแท้คู่แท้การแต่งงานนะ คู่ soulmate นะคะ soulmate twin flame ด้วยนะ พลังงานดีมากเลยนะคะ สัญญาณนี้เป็นสัญญาณของข่าวดี สัญญาณของความรักที่จะประสบความสำเร็จนะ ผู้อ่านขอดูสัญญาณในอนาคตหรือว่าพลังงานของผลลัพธ์นะ จะเป็นยังไงบ้าง มาแล้ว โอ้โห Standing Stone นะคะ Justice ก็มานะ Judgment ก็มา Justice ก็มา ราชาถือไม้เท้า แล้วก็สามถ้วย ว้าวมาก ชาวราศีกันย์ คู่แท้ คู่ที่มีศีลเสมอกันนะคะ พรหมลิขิตไว้แล้ว ดังนั้นคนที่รอคอยจะได้มาเจอกัน พลังงานของสามถ้วยเนี่ย เป็นไปได้ทั้งคนเก่าและคนใหม่ อาจจะเป็นการรียูเนียน การกลับมาของคนที่เป็นคู่แท้ของคุณเนี่ย จะกลับเข้ามาในชีวิต ถ้าหากเขาไม่มีสัญญาณคู่แท้ เขาก็จะหลุดออกไปจากชีวิตคุณนะคะ ดังนั้นอาจจะเป็นใครคนหนึ่งในอดีตที่หวนกลับเข้ามา เป็นคู่บุพเพสันนิวาสหรือเป็นคู่แท้ของคุณนะคะ หรืออีกทางหนึ่งคือคุณจะได้มาเจอกัน แล้วก็มีพิธีมงคล พิธีฉลองนะคะ มีสัญญาณของการออกเดท การได้ใช้เวลาหวานด้วยกันนะนะ พลังงานของโชคชะตานะคะ ได้ลิขิตแล้วนะ ให้คุณทั้งคู่ได้มาครองรักกัน คนที่รอคอยนะคะ ว้าวมาก มีเกณฑ์การแต่งงานขึ้นมาเด่นมากๆเลย ชาวราศีกันย์ พลังงานดีงามนะคะ เป็นช่วงเวลาการเกิดใหม่ของคุณนะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูสัญญาณจาก Romance Angel อยากบอกอะไรชาวราศีกันย์บ้างนะคะ ในเรื่องความรัก You deserve love ว้าว คุณเป็นที่รักแล้วก็เหมาะสมที่จะได้รับความรักนะคะ ความรักที่ดีเยี่ยมจะเข้ามาแล้วเขาจะรักคุณมากนะ เพราะคุณเป็นที่รักนะ โอ้โห Children สัญญาณออกมาเลยว่าถ้าเกิดคู่ไหนนะแต่งงานแล้วอาจจะมีข่าวดีเรื่องของบุตรได้นะคะ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า มีสัญญาณของความรักที่ดึงดูดความแบบสดใสร่าเริงอายุกลับไปเป็นอายุ สิบสี่ อีกครั้งแบบว่า ดีงามมากๆนะคะ ปิ๊งปังนะ อีกอย่างหนึ่งอาจจะมีช่วงอายุช่วงวัยแตกต่างกันก็ได้นะคะ ใบนี้ขึ้นมา มีเรื่องของเด็กๆความน่ารักกุ๊กกิ๊กหวานแหววนะคะ ขออีกใบ โอ้โห โซเมต ออกมายืนยันนะคะว่าเขาคือคู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณใช่เลยนะคะ คู่โซเมตปรากฏขึ้นแล้ว Getting to know each other สังเกตในภาพนะคะ นั่นก็คือการที่คุณได้เปิดใจคุยกันได้มาพบปะ พูดคุยเจรจาเรียนรู้กันนะคะ เพื่อสร้างพันธะหัวใจ คุณ มาดูกันว่า Whisper of Love อยากบอกอะไรชาวราศีกันย์บ้างนะคะ โอ้โห you are limitless คุณมีความสามารถ คุณสามารถทำทุกอย่างให้สำเร็จได้ในทิศทางที่คุณเลือก ขอให้คุณมั่นใจในตัวเองนะคะ พลังคุณดีมากๆเลยนะ เป็นพลังของคนที่จะสร้างสิ่งใหม่ จะเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ สร้างสิ่งดีงามนะคะ สวยมากๆ โอ้โห I love you ว้าวมาก ใครคนหนึ่งอยากบอกรักคุณนะคะ มกรานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ จะมีการบอกรักกันนะคะ คุณอาจจะบอกรักเขา เขาอาจจะบอกรักคุณอะไรอย่างเงี้ย สัญญาเนี่ยน่าจะมีการเปิดเผยเปิดใจในเรื่องความรักนะ แล้วเหล่าเทวดานางฟ้าก็รักคุณมากๆเลยนะคะ เป็นคำที่มี พละกำลังมหาศาลมากเลยนะคะ คำรักที่บอกกันเนาะ สารภาพรักต่อกันนะคะ ว้าว Miracle and Blessing สัญญาณชัดมากเลยว่าจะเกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตคุณ แล้วเป็นพรจากเหล่าเทวดานางฟ้าด้วยนะคะ คุณจะได้รับพรวิเศษจะเกิดปาฏิหาริย์รัก ปาฏิหาริย์ในชีวิตคุณ สัญญาณการเกิดใหม่ สัญญาณชีวิตใหม่ปรากฏขึ้นมาราวกับปาฏิหาริย์เลยนะคะ พลังงานดีมากๆนะคะ มีแรงดึงดูดคู่โซเมตนะ ผู้อ่านก็ขอให้ทุกคนเลยที่เข้าชมคลิปนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตความรักความสัมพันธ์ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ